เบื้องหลังค่าไลฟ์สามล้าน ภาษีที่บริษัทพี่หนุ่มกรรชัยต้องเจอ ล่าสุดอะพี่หนุ่มกรรชัยอะไปจ้างเจนนี่ไลฟ์ขายของให้ แล้วกลายเป็นว่าขายได้เยอะมาก หกหมื่น ออเดอร์ แน่นอนว่าปรากฏการณ์ที่ขายได้มากขนาดเนี้ยจำนวนเม็ดเงินภาษีก็จะมากตามไปด้วย ถามว่าเสียภาษียังไง พร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง เริ่ม ค่าจ้างเจนนี่ไลฟ์อะสามล้านบาท มาจาก หกหมื่น ออเดอร์ เจนนี่คิดพันออเดอร์ละ ห้าหมื่น บาท แปลว่า หกหมื่น ออเดอร์หารพัน จะเท่ากับ หกสิบ ล็อต คูณด้วย ห้าหมื่น เท่ากับค่าจ้าง สามล้านบาท ภาษีข้อที่หนึ่งค่ะ ภาษีมูลค่าเพิ่ม แวต มีใครไปเห็นในรายการโหนกระแสว่าคือเจนนี่ทวงเงินพี่หนุ่มกลางรายการว่าแบบพี่หนุ่มยังไม่ได้จ่ายค่าจ้างเจนนี่ไลฟ์สามล้านเลยนะ เราต้องมี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ เจนนี่ต้องไปจ่ายให้กับสรรพากรนี่ แบบนี้คือ แวต แยกนอกค่ะ สามล้านก็สามล้านเถอะ จะต้องบวก แวต ด้วย สามล้านคูณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สองแสนหนึ่งหมื่น บาท แปลว่ายอดรวมที่จะต้องจ่ายเท่ากับ สามล้านสองแสนหนึ่งหมื่น บาท และแน่นอนค่ะ แวต จบไปแล้วก้อนหนึ่ง หักหน้าที่จ่ายมาด้วย เพราะบริษัทพี่หนุ่มกรรชัยจ่ายค่าจ้างบริการให้กับบริษัทเจนนี่ ถือเป็นค่าจ้างบริการต้องหักภาษีไว้ สามเปอร์เซ็นต์ แปลว่า สามล้านคูณ สามเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ เก้าหมื่น บาท บริษัทพี่หนุ่มต้องหักอุบอิบไว้ไม่จ่ายเจนนี่ เก้าหมื่น แล้วเอา เก้าหมื่น ไปจ่ายสรรพากร แปลว่า เก้าหมื่น จ่ายสรรพากร แล้วยอดเงินที่บริษัทพี่หนุ่มต้องโอนให้กับเจนนี่คือ สามล้านบวก แวต สองแสนหนึ่งหมื่น บาท หักลบหักหน้าที่จ่าย เก้าหมื่น บาท แปลว่ายอดที่ต้องโอนผ่านแบงก์จากบริษัทพี่หนุ่มไปที่บริษัทเจนนี่อยู่ที่ สามล้านหนึ่งแสนสองหมื่น บาท ทีนี้เรามาแจกแจงองค์ประกอบกันว่าใครได้อะไรบ้าง หนึ่ง บริษัทพี่หนุ่มได้ค่าจ้าง สามล้านบาท เอามาลงเป็นรายจ่ายได้ไม่ต้องห้ามเป็นค่าใช้จ่ายของบริษัท ในขณะที่บริษัทเจนนี่ได้รายได้เพิ่ม เย่ ต่อมาภาษี บริษัทพี่หนุ่มกรรชัยมีภาษีซื้อ สองแสนหนึ่งหมื่น บาท ก็เอาไปหักออกจากภาษีขายได้เลยนะ ในแบบภพสามสิบ ในขณะที่บริษัทพี่หนุ่มกรรชัยมีภาษีซื้อ บริษัทเจนนี่มีภาษีขายที่ต้องเอาไปส่งสรรพากรต่อมายอดหัก สามเปอร์เซ็นต์ เก้าหมื่น บาทที่พี่หนุ่มอุบอิบไว้ไม่จ่ายเจนนี่ แต่เอาไปส่งให้กับสรรพากรเลย ถือเป็นภาษีที่บริษัทเจนนี่จ่ายล่วงหน้าไปแล้ว สิ้นปีบริษัทเจนนี่มีภาษีที่ต้องจ่ายสรรพากรเท่าไหร่ ตัวเนี้ยที่สะสมเอาไว้อะเอาไปหักออกจากภาษีที่ต้องจ่าย ถือเป็นเครดิตภาษีได้เลย เคสนี้สรรพากรยิ้มหวานเลย เพราะว่าได้ทั้งภาษีที่เจนนี่จ่ายล่วงหน้า สามเปอร์เซ็นต์ และได้ทั้ง เอ่อ แวตภาษีมูลค่าเพิ่มเข้าระบบด้วย เอ๊ะ แล้วมีใครสงสัยไหมอะว่า เอ๊ะ แล้วบริษัทเจนนี่ที่ได้ได้ได้แล้วเนี่ยได้เยอะมากๆเลยอะ เขาต้องเสียภาษียังไงบ้าง เจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย